สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามแผนการลงทุนประจำวันอังคารที่ 16 พฤศจิกายนเนาะในส่วนของผลิตภัณฑ์การลงทุนแรกเลย S50Z21 นะครับเซ็ตบ้านเรานั่นเอง หลังจากที่กล่าวกันมาตลอด 2 สัปดาห์เนาะ 2-3 สัปดาห์นะครับ ตลาดจะขึ้นจะลงแค่ไหนไม่หลุดนัยสำคัญเราย่อซื้อมาตลอดนะครับ ตอนนี้ล่าสุดราคา break แนว supply zone ตามที่วางแผนเอาไว้ได้แล้วนะครับ แน่นอนครับกฎของการเบรกผ่านเนาะ เมื่อราคาเบรกผ่านโซนได้โซนนั้นจะเปลี่ยนเป็นสถานะตรงข้ามครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยน supply กลายเป็น demand zone เนาะและกฎข้อที่ 2 ครับ เมื่อราคาผ่านโซนใดๆก็ตาม ราคาต้องกลับลงมาทดสอบเสมอ เพราะฉะนั้นสำหรับนักเรียนในคลาสเนาะนะตอนนี้ผมแจ้งให้ปิดทำกำไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมแจ้งให้ปิดทำกำไรกันเรียบร้อยแล้ว ก็รอราคาย่อตัวลงมาทดสอบแนว demand zone ครับ เพื่อเข้าสถานะซื้อขายรอบใหม่นั่นเอง เพื่อเข้าสถานะซื้อขายรอบใหม่นั่นเองนะครับ ก็ยังคงเป็นย่อซื้ออยู่ครับเนาะแต่ว่าเราเล่นเป็นรอบไปก็คือหลังจากปิดทำกำไรตรงนี้ ก็รอเขาทดสอบ demand zone เพื่อเล่นสถานะซื้ออีกครั้งหนึ่ง ใครที่ถือ หุ้นอยู่หรือลงทุนในส่วนของหลักทรัพย์ของ SET50 อยู่ก็สามารถ run trend ไปได้นะครับ ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เนาะโอเค ต่อไปครับในส่วนของ Bitcoin มีไฮไลท์เมื่อคืนเนาะทางโจไบเดนครับเขามีการเซ็นในเรื่องของการรายงานผู้ที่ถือคอยคริปโตเคอเรนซีมูลค่าเกิน 10,000 ดอลลาร์ขึ้นไปจะต้องมีการรายงาน ซึ่งมันก็เกิดความกังวลในเรื่องของ ต้องบอกว่าพฤติกรรมเลียนแบบละกันว่าอาจจะมีในเรื่องการตรวจสอบ เรื่องของภาษีหรือเปล่านะครับ ก็เลยเกิดความกังวลขึ้นเนาะก็เลยเกิดการเทขายนั่นเองนะครับ แต่ในลักษณะของการเทขายตรงนี้ก็ต้องบอกว่าภาพรวมแล้วเนี่ยในน้ำหนักของการเทขายเนี่ย อันนี้ผมดูใน time frame day นะครับคริปโตก็ยังเป็น ต้องบอกว่าเป็น base up trend อยู่นะ เป็น base up trend แต่จะเห็นว่ามันมี bearish divergence นะครับ เพราะฉะนั้นในระยะสั้นกับคริปโตเนี่ย ต้องปรับกลยุทธ์ปรับมุมมองนิดนึงก็คือ ใช้เป็นการดีดเด้งขายนะครับ ใช้กลยุทธ์เป็นการดีดเด้งขายก็คือรอราคาดีดตัวขึ้นมานะครับ แล้วขายใน จุดที่ overbought นั่นเองนะครับ ปรับกลยุทธ์มุมมองนิดนึงนะครับ ทีนี้ในส่วนของราคาทองคำโอ้โห วางกรอบไว้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนาะในการทำแผนรายสัปดาห์ ราคาวิ่งมาสุดกรอบเลยครับ เป็นสามเหลี่ยมปากปิดเนาะแต่จะสังเกตอาการคือเขายังคงคอนเซปต์ในการย่อยก low ย่อยก low นะครับ แล้วเมื่อวานแอบทิ้งไส้นะครับ แอบทิ้งไส้ทำ new high ไว้ด้วยทำ new high ไว้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในวันนี้จริง ๆ แล้วเนี่ย เป็นไปได้ก็คือยังอยากให้เล่นย่อซื้อเป็นหลักอยู่ ยังอยากให้เล่นย่อซื้อเป็นหลักอยู่ แต่ขออนุญาตเพิ่มมุมมองในมิติของราคาสักเล็กน้อยครับ คือในกรอบนะตอนนี้ มันจะมีจุดความเสี่ยงอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ 1873 มันจะมีจุดความเสี่ยงอยู่บริเวณ 1873 ซึ่งผมมองว่าตราบเท่าที่ราคาเขาไม่สามารถเบรก 1873 ไปได้เนี่ย มีโอกาสปรับตัวลงไปทดสอบ 1834 อยู่ มีโอกาสปรับตัวลงไปทดสอบ 1834 อยู่ เพราะฉะนั้นโดยมิติของราคาวันนี้น่าจะเป็นจุด checkpoint ละว่าราคาจะสามารถยืนเหนือ 1873 ได้ไหมนะครับ ว่าราคาจะสามารถยืนเหนือ 1873 ได้ไหม ถ้ายืนเหนือ 1873 ได้ เขาจะมีกรอบการทำกำไรในระยะสั้นๆครับ ประมาณ 1890 แล้วกันนะครับ ผมยังไม่ได้ตี Fibo ละเอียดเนาะ ก็ให้น้ำหนักไว้ประมาณนี้ ทีนี้โดยกลยุทธ์น้ำหนักฝั่งที่ได้เปรียบ มันยังเป็นฝั่งย่อซื้ออยู่นั่นแหละ แต่ให้ระวังอย่างที่ผมบอกก็คือ ให้ระวังในสัญญาณการ overbought ครับแล้วไม่มีราคาที่ทำ high ได้สูงกว่า 1873 ในชุดเนี้ย ความได้เปรียบมันจะกลายเป็นของฝั่งขายทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นมุมมองตอนนี้สำหรับใครที่มีความกังวลหรือไม่แน่ใจ ไม่มีคนพาเทรดและเพิ่งเข้าสู่ตลาดนะครับ วันนี้ผมขอแนะนำให้ wait and see หรือรอนะครับ หรือรอคงสถานะยังไม่มีการซื้อขายเนาะแต่สำหรับใครที่จะเข้าเก็งกำไร ฝั่งซื้อยังคงได้เปรียบครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ทองคำย่อซื้อนะครับ กลยุทธ์บิตคอยน์นะครับรอดีดเด้งขายครับ แล้วก็ S50 ครับ กลยุทธ์รอย่อซื้อเช่นเดียวกันนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับนักลงทุนทุกท่านครับ ขอให้โชคดีมีกำไรในการลงทุนในช่วงบ่ายและช่วงดึกคืนนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง